สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าว TheOneMai Official ทุกท่านนะครับในในวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะครับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นชายแดนนะครับระหว่างไทยกับกัมพูชาในวันนี้นะครับก็ยังคงเป็นไปอย่างดุเดือดนะครับ ฝ่ายกัมพูชานะครับยังมีการระดมยิงปืนใหญ่อาวุธหนักเข้ามาฝั่งไทยอย่างต่อเนื่องนะครับทางฝั่งไทยก็ได้มีการตอบโต้อย่างหนักด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากทั้งสองฝ่ายนะครับปะทะสู้รบกันได้วันกว่านะครับก็มีคลิปวิดีโอนะครับทางฝั่งกองทัพนะครับได้ออกมาเผยแพร่ถึงนะครับในการปฏิบัติหน้าที่หรือว่า ถล่มทางฝ่ายทหารกัมพูชานะครับถือว่าได้ยอดเยี่ยมมากนะครับ ก็จะนำคลิปนี้มาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ส่วนบทสรุปนะครับความเสียหายจากการปะทะไทยกัมพูชานั้นนะครับทางกองทัพได้สรุปความเสียหายเบื้องต้นณเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวานนี้นะครับตามรายงานจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ทางฝั่งพลเรือนนะครับเสียชีวิตอย่างน้อย สิบสาม คนบาดเจ็บสาหัส เจ็ด คนนะครับบาดเจ็บปานกลาง สิบสาม คน บาดเจ็บเล็กน้อย สิบสอง คน รวมทั้งหมด สี่สิบห้า คนนะครับส่วนทางทหารนะครับก็มี เสียชีวิตหนึ่งนายนะครับบาดเจ็บสาหัสหกนาย บาดเจ็บปานกลางห้านายนะครับและบาดเจ็บเล็กน้อยสามนายนะครับรวมทั้งหมด สิบห้านายนะครับ อันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทหารแนวหน้านะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมาและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับสวัสดีครับ